ตัดกล้วยหอมทองแก่เต็มที่ สวัสดีครับเพื่อนวันนี้วันที่ 9 มกราคมนะ 2564 นะ ปีใหม่ละ นี้พาเพื่อนๆมา ตัดกล้วยหอมทองที่ผมปลูกไว้นะนี้ คืนนี้ เป็นหน่อรุ่นที่2นะ มีทั้งหมด1หวี2หวี3หวี คืนนี้มี4หวีนะ4หวี ก็อาจจะไม่หวีเยอะมากเหมือนสวนบางสวนนะผมปลูกตามธรรมชาติอ่ะผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเขาเลย แค่รดน้ำเดียว ดูลำต้นเขาสิ เนี่ยต้นเขาไม่ใหญ่เลยอะต้นแค่นี้เพื่อน ต้นนี้เดียวเอง ได้5หวีก็โอเคแล้ว ส่วนนี้ข้างๆเป็นต้นคู่กันเนี่ยเห็นไหม มี2ต้นคู่กันเลย คืนนี้5หวีส่วนนี้คืนนี้อีกกี่หวีเอ้ยคืนนี้ใช่ฮะคืนนี้4หวีคืนนี้อีก1 2 3 4หวีเหมือนกันนี้คืนนี้ก็4หวีเหมือนกัน กล้วยหอมผมไม่ได้บกผมจะไม่ห่อด้วยถุงพลาสติกนะ ผมจะให้เขาได้โดนแดดแสงเต็มที่ธรรมชาติเขาเลย เพราะฉะนั้นผิวเขา อาจจะไม่สวย เหมือนกับสวนที่เขาห่อกัน ผมจะใช้หลักการธรรมชาติเป็นหลักนะ แต่เนี่ยแก่เต็มที่แล้วผมจะไม่ตัดเหมือนที่สวนที่เขาขายเขาบอกว่าพอลบเหลี่ยมตัดนะผมปล่อยเขาโตเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นกล้วยผมมันจะรสชาติจะแบบ จะอร่อยกว่ากล้วยที่เขาแบบว่าตัดแค่ยังไม่แก่เต็มที่ แต่เข้าใจครับกล้วยไม่แก่เต็มที่เขาต้องรีบตัดไงเพราะหนึ่งถ้าเกิดเขาตัดแก่เต็มที่เนี่ย มัน ระยะเวลาในการสูงเขามันจะไวไงมันคือเขาคุมไม่ได้ อย่างเงี้ยผมเนี่ยเต็มที่อย่างเงี้ย ผมไปนั่นบ่มแค่2 วันวันเดียว2 วันสุกแล้วเนี่ย แล้วรสชาติจะอร่อยมาก จะอร่อยกว่ากล้วยทั่วไปนะผมกล้วยผมเนี่ย บอกไว้เลยเพราะหนึ่ง ลูกค้าที่ผมซื้อไปขายอ่ะ เขาต่างจะ ชื่นชมโอ้โหข้างล่าง มีแตกด้วยแหมผมตัดอย่างเงี้ยถือว่าตัดช้าไปมันแตกก็แสดงว่าเขาแก่จัดมากไป เนี่ยมันตัดแตกแล้วเงี้ยแสดงว่าแก่จัดมากไปหน่อย ผมก็กล่าวว่า ได้รอบตัดจะตัดวันเสาร์อาทิตย์จะบ่มเพื่อขายในหมู่บ้าน แหมพลาดไปหน่อยตรงนี้หนึ่งลูกเสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ขายเป็นกิโลนะนี่ผมขายเป็นหวีนะ หวีนับลูกขายลูก5 บาท 10 ลูกก็50อ่ะง่าย แล้วลูกผมนี่คือเป็นลูกแบบพอดีพอดีไม่ใหญ่มากเวอร์วังแบบที่เขาขายนั้นนะผมว่าขายแบบพอดีพอดีผมไม่ได้ขายแบบเชิงธุรกิจนั้น ขายแบบพอพึ่งพาอาศัยกันระหว่างคนกินกับคนขาย โอเค ได้เวลาแล้วเดี๋ยวมาตัดกันเลยครับเพื่อน ขออนุญาตตั้งกล้องลง ขากล้องหน่อยครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ วันนี้เอาขากล้องมาด้วย ใช่ขาตั้งกล้องมา ถ่ายโดยตรงครับ นี่ครับโอเค มุมนี้สวย ผมจะไม่ตัดต้นแม่เขานี่นะ ต้นแม่นี่ผมไม่ตัดนะผมจะไว้ก่อนให้เขาเลี้ยงหน่อ เขามีหน่ออยู่ให้เขาเลี้ยงหน่อให้โตเต็มที่ก่อนเดี๋ยวผมตัดออก ผมจะตัดเพราะเครือการตัดก็ง่ายๆครับเพื่อน ถ้าเครือ ขนาดนี้เราสามารถ ยุงก็ได้แล้วเราเอามือสอดเขาเนี่ยเอามือเกี่ยวตรงนี้เลยเนี่ย อย่าจับปลายมากนะจับปลายผมเคยแล้วหักครับเนี่ยมือเกี่ยวหวีสุดท้ายเนี่ย นะตัดหวีบนเลย ถ้ามีคมหน่อยจะโอเคถ้าไม่มีคมก็ต้องใช้พลังหน่อยนะ เนี่ยไม่เข้ามันไม่คมไง นี่ ไหม นี่ครับได้แล้ว หวียังสวยเลยเพื่อนเห็นไหม เครือสวยมาก ลูกสวยด้วย เห็นไหมเพื่อน ลูกสวยมากเลย ลูกใหญ่สวย เห็นไหม ลูกงามผิวก็ใช้ได้เลยนะเพื่อน ถึงอาจจะไม่สวยแบบพวกนั้นคือสังเกตผิวได้ผิวผมจะไม่เขียวปีอย่างนั้นผิวมันจะสวยแบบธรรมชาติอ่ะเห็นปะ นี่ครับ กล้วยหอมทองครับสวนเมืองนนท์นะเพื่อนนะ เอามาแชร์เพื่อนดูกันว่าที่สวนผมก็ ปลูกกล้วยหอมนะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบตรงนี้ครับกับ การ ขอยัดวางกันนะพิง เดี๋ยวขอ นี่ครับ คลิปนี้ก็ขอจบที่นี้ครับกับ กล้วยการตัดกล้วยหอมเมืองนนท์นะครับ กล้วยหอมทองเมืองนนท์นะกล้วยหอมทองด้วยกล้วยหอมทองเมืองนนท์นะขอจบที่นี้ครับกับการตัดกล้วยหอมทองครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตามกันด้วยครับกับคลิปโอดีที่ผมทำนะครับกับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับสวนเมืองนนท์นะครับสวัสดีครับ